เอาครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะวันนี้อยู่กับเกม Roblox บ้างนะครับ แล้วก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Downfall นะครับเป็น sandbox นะน่าเล่นนะเป็นไททันนะครับน้องๆก็แนะนำมาพี่เล่นแบบนี้ดู ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับเอาเข้าไปในเกมเลยละกัน อู้หูเข้ามาในเกมนะฮะก็จะมีการแต่งตัวอันนี้รายชื่อคน ไอ้พวกที่มันไล่ล่าไททันใช่ปะโอเคเราจะแต่งตัวกันเลยนะครับผมเหรอโอ้โหนี่ไงทรงผม <laughs> เฮ้ยลูกตา เฮ้ย เอาแบบเอเลนร่างพิสเดิร์ดใช่ปะ ไม่ไหวว่ะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เอาร่างนี้ละกันนะให้เกียรติหน่อยนะ สีผมเหรอนี่ โอ้ยนี่ไงโอ้นี่ไงผม NOOPER ไง เสื้อเชิ้ตเดี๋ยวข้างในต้องเป็นสีอะไรล่ะ สีนี้ก็โอเคแต่ว่าสีนี้ดีกว่านะแจ็คเก็ตไม่ต้องใส่หรอกมั้งใส่ cloak ผ้าคลุม นะคลาวคล็อกแคลกแคลกทุย อ่านมั่ว มิสนี่คือผ้าปิดปากอู้แมสเหรอมันเขียนว่ามิสนะโอเค ขอเป็นสีนี้โอ้โหหล่อเท่มี ทหาร supply นี่คือ อุปกรณ์ไอ้พวกเคลื่อนย้ายพวกของ support ใช่ป่ะ medic นี่คืออะไรวะปืนใหญ่ นี่เป็นหน่วยสนับสนุนนะครับโอเคเริ่มแล้วกันโอ้โหนี่กูเกิดมาแล้วใช่ป่ะ โอ้ นายพร้อมหรือยัง ที่จะ ต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ ฉันนะ พร้อมตั้งแต่5 ปีที่แล้ว
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
แล้วนี่อะไรเนี่ยซาสึเกะเลยกูนึกว่าซาสึเกะไอ้สัตว์อุ้ย ชื่อสแตงเกอร์ด้วยสแตงเกอร์ นางโอ้นางเป็นตัวเมียโอ้นึกว่าตัวผู้ซะละโอเคเราจะลงเดี๋ยว โอ้ฝั่งนู้นก็ลงโจ้งหมดเลยอุ้ยนั่นตัวอะไรต้นไม้ต้นไม้นั่นช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินเออแล้วเดี๋ยวลงมากูก็เอาเลยทำไมเกมมันแหลกจังเลยวะหรือกูปรับอะไรไว้หรือเปล่าโอ้เลิกหายละ เดี๋ยวนะ กูก็ปรับต่ำๆนะ แล้วเราไม่เกิดอะไรขึ้นกับคอมกูมันเกิดอะไรขึ้นกับคอมกูเนี่ยคอมกูเกลียดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ถ้าแหลกขออภัยนะฮะนะคอมก็กากละนะปกติไม่แหลกนะแบบนี้ โอ้เมจาโว้ยนั่นมันตัวเฮียอะไรนั่นอะ ไลเนอร์นั่นนายเหรอ อุ้ยตัวหนึ่งโอ้อ้าว กูโดนแดกซะงั้น มันสามารถ burst gas ได้ไหมไม่ได้อุ้ยมีกระสา นี่ ไม่สนใจกูเลยสัตว์ อุ้ย มึงรู้จักหรือเปล่าวะเราอะคือ โอ้อุ้ย2ตัวแล้วว่ะคุณผู้ชม2ตัวแล้ว เล็งตรงนี้นะครับแล้วก็ เทคนิคนะเทคนิคในการฆ่าไททันในเกมของเราไม่ใช่เกมนี้แต่เป็นเกมอื่นที่เราเล่นก่อนนี้โอ้ยได้3ตัวแล้วว่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่โดน อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ไอ้เชี่ย2ตัวเลย มา อึ๊บ อึ๊บ กระโดดไปด้านหลังปึ๊บโอ้โห ดาบพัง อุ้ยเราเหลือดาบเยอะอยู่นะ supply ก็ไม่หมดด้วย แล้วกูโดนลุมอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนไปไหนหมดวะนะฮัลโหล my friend อุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ไงเพื่อนมาแล้วเพื่อนกูตาย <laughs> มึงมาแล้วมึงก็ตายมึงมาทำไมอะอายเขา นี่ดูอย่างเราเพื่อนนี่เห็นป่ะเรานี่แบบ เก่งเก่งขนาดไหนดูเอา ดูเอานะตัวนี้เราจะฆ่าแบบนี่ไงโอ้โหโดนเปล่าไม่โดน ตึ๊บโอ้โหตุ๊ดแหละ ไอตัวนี้ตายจริงหรือตายปลอมวะไม่มีควันขึ้นน่าจะตายปลอมครับ โอ้โหนี่คือการแบบคาดเดาล้วนๆนะครับ ไอตัวนี้ไม่มีใครข้ามได้ใช่ไหมเราจะเป็นคนปิดชีพมันเอง อ้าวเย็ดแม่ โคตรเชี่ยเลยอู้ข้างบนนั้นหนึ่งตัวนะครับเราจะทำท่าแบบซูเปอร์นะ super super fast อ่ะ กูติดคือ ไม่ติดซอกกำแพงเฉยเลย ปึ๊บ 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 โอ้ ไหวไหวเปล่า เรานี่แบบโอ้โหดูเอาเรื่องนะฮะเก่งเอาเรื่องเลย นะเราก็เก่งเอาเรื่องเลยนี่นะ เดี๋ยว โอ้โหสวยสวยมากสวยจัดจัด โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะสำหรับการเล่น Roblox อันนี้รู้สึกว่ามันมันมากอะมันกว่าที่เล่น Roblox ทั่วไป แตงเกอร์ มืออีกแล้วเหรอ ไม่ไปไหนใช่ไหมโอเคไม่ไปก็ไม่ไปกูไปแล้วกัน